สวัสดีครับเพื่อนๆครับเจอกันอีกครั้งครับ ก็มาชมพระกันเลยนะครับ ช่วงนี้ลุงโตเช่าพระอะไรมาบ้างมาชมกันเลยนะครับเพื่อนๆครับ ก็มีหลายรุ่นหลายองค์เช่นเคยนะครับได้มาถูกบ้างแพงบ้างครับตามต้นทุนนะครับก็บวกกำไรบ้างบางๆนะครับ ทุกรุ่นทุกองค์ลุงโตก็ต่อรองราคาได้นะครับบางรุ่นบางองค์ก็ ลดให้ลดได้หมดเลยนะครับ วันนี้ เรียงตามพศเช่นเคยเลยนะครับเพื่อนๆครับ เหรียญ ลายเซ็นเฮงๆรวยๆ2นะครับมีนะครับมีนะครับ 1,300 บาทนะครับ 1,300 บาท ปี63นะครับ64เหรียญเจริญพรล่างยังไม่มีนะครับ เหรียญ มังกรคู่นะครับที่หลวงปู่เมตตาปลุกเสกให้ ล่าสุดเลยนะครับเหรียญมังกรคู่นะครับ หรือเหรียญพระพุทธปฏิมาเจษฎากรนะครับ ถ้าเป็นชุดทั่วไปนะครับ อยู่ในซีลยังไม่แกะจะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ มีซีล2ชั้นเลยนะครับ ลุ้นตัวเลขตัวเองนะครับ องค์ละ800 บาทนะครับ ขุนแผนมหาเสน่ห์ หายากมากเลยนะครับตอนนี้หายากมากเลย อันนี้ 2,000 นะครับเพื่อนๆเนื้อขาวเนื้อว่านเกสรดอกบัวนะครับ 2,000 นะครับ พระยาครุฑเสาห้า ตอนนี้ลุงโตก็ไปเช่ามาก็ราคาแรงมากเลยนะครับหายากนะครับ อันนี้ลุงโตก็บวกหน่อยนะครับเพื่อนๆครับบวกหน่อยนะครับ 2,500 นะครับ เหรียญ รับผลพูนทวีนะครับเนื้อทองแดงมีนะครับทัก มาได้นะครับ เหรียญเม็ดแตงนะครับเม็ดแตงอายุยืน8รอบนะครับพระชุดนี้ก็มีประสบการณ์เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับหลวงปู่เมตตาปลุกเสกให้1ไตรมาสเต็มๆหลายวาระมากนะครับชุด8รอบนะครับ เม็ดแตง8รอบ600ได้อยู่นะครับ เหรียญเจ้าสัว ก็หาเก็บกันเยอะมากเลยนะครับ เหรียญเงินไทยใครยังไม่เก็บราคาก็ขยับไป กันอย่างแรงเลยนะครับ ทองแดงนะครับลุงโตก็ยังพอมีอยู่นะครับทองแดงนะครับ 1,500 บาทนะครับ มีทองฝาบาทนะครับ ทองฝาบาทยังไม่แกะซีลนะครับองค์นี้ยังไม่แกะซีล 2,500 นะครับ นวะมีนวะเลขสวยทั้งนั้นเลยนะครับ ลงท้ายด้วย9เลยนะครับนวะเลขสวย3หลัก 5,000 นะครับนวะเลขสวย ชุดนี้เก็บกันให้ดีเลยนะครับหลวงปู่บอกนะครับว่า ชุดนี้ให้ชื่อว่าเหรียญเจ้าสัวนะครับเก็บให้ดีเลยนะครับ อนาคตเอาไว้แลกบ้านแลกรถให้ลูกหลานได้เลยนะครับชุดนี้เก็บกันให้ดีอันนี้เจ้าสัวลงยานะครับเอาปากกาลงยานะครับ ก็รับมาแรงอยู่นะครับ ห่วงเชื่อมทองแดง 2,000 นะครับเพื่อนๆครับ ห่วงเชื่อมทองฝาบาทองค์นี้นะครับเพื่อนๆองค์นี้เลี่ยม มาอย่างดีเลยนะครับ โอเลขสวยนะครับมี9 2ตัวเลยนะครับองค์นี้1993นะครับตรงกับพ.ศ.เกิดท่านใดนะครับ องค์นี้ 3,000 นะครับ 3,000 เจริญพรบนนะครับเจริญพรบน ตามความสวยของผิวลุงครับเป็นผิวลุงลุงนะครับลุงเข้มลุงสีลุงเยอะๆนี่จะราคาแรงนะครับ 3,000 นะครับเจริญพรบน เลื่อนสมณศักดิ์ประธานยศบารมีเหรียญนี้ประสบการณ์ เรื่องความแคล้วคลาดเกิดขึ้นหลายครั้งแล้วนะครับเห็นโพสต์ในกลุ่ม Facebook กันเยอะนะครับเลื่อนสมณศักดิ์ หลวงปู่ทวดหลวงปู่แพ้วนะครับสองความปลอดภัยนะครับด้านหน้าหลวงปู่ทวดด้านหลังเป็นองค์หลวงปู่แพ้วนะครับ ทองแดง 1,300 นะครับ ทองฝาบาทนะครับทองฝาบาทมีนะครับทองฝาบาท 2,500 นะครับ เนื้อเงินตามความสวยของหมายเลขเลยนะครับเนื้อเงิน เลข3หลัก เลขเบิ้ล99มีนะครับเนื้อเงิน ตามความสวยของหมายเลขเลยนะครับ 6,000 นะครับเนื้อเงิน เหรียญเพชรกับอายุยืน2นะครับมีนะครับเหรียญละ 2,000 นะครับ ใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายมีนะครับใบขี้เหล็กรุ่นสุดท้ายเนื้อทองแดงพิมพ์ใหญ่พิมพ์เล็กนะครับ เนื้อทองฝาบาทลุงโตมีนะครับเนื้อทองฝาบาทนะครับ ตัวเลขสวยมากนะครับองค์นี้ ใบขี้เหล็กหลวงหรือใบขี้เหล็กสอทอนะครับปี56นะครับ สร้างปี56พร้อมกับรุ่นสุดท้ายนะครับแต่ใบขี้เหล็กสอทอนี้จะออกก่อนนะครับ เนื้ออัปปาก้านะครับ900 บาทยังได้นะครับเพื่อนๆครับ รุ่นนี้ปัจจุบันนี้ก็เริ่ม เก็บเช่าหากันเยอะนะครับรุ่นนี้ ปี55เลยนะครับปี55องค์ นี้เสา5นะครับปี55ปีแห่งความเหนียว คงกระพันเลยนะครับ3รุ่น3องค์นะครับ มีใบสาเกนะครับมีเสา5นะครับใบสาเกเสา5ใบสาเก 2,500 นะครับแล้วแต่ความสวยนะครับมีตั้งแต่ 1,900 ถึง 2,500 เสา5 5,500 นะครับ มีเราสู้นะครับเราสู้ ปี55นะครับ3รุ่น3องค์ดังๆเลยนะครับ ประสบการณ์เรื่องความเหนียวเกิดขึ้นกันเยอะนะครับรุ่นนี้ ปี54บริบูรณ์ทรัพย์นะครับบริบูรณ์ทรัพย์ปี54เนื้อทองฝาบาท900 บาทนะครับรุ่นนี้ หลวงปู่เมตตาปลุกเสกให้ที่พระอุโบสถวัดกำแพงแสนจะนะครับปี54เป็นพิมพ์ที่ ใบหน้าเหมือนองค์หลวงปู่มากที่สุดเลยนะครับในจำนวนการสร้างพระมาทุกรุ่นนะครับ มีเหรียญป่าตาลนะครับป่าตาลทองแดง900 บาทได้นะครับ บริบูรณ์ทรัพย์ก็900นะครับปี54พระเก่าๆมีอยู่นะครับ มีเหรียญ ร่มเย็นนะครับที่หลวงปู่ปลุกเสกที่กุฏิให้1ไตรมาสเต็มๆนะครับเหรียญร่มเย็น นะครับ รุ่นนี้ก็มีประสบการณ์นะครับ ปี48เหรียญอวยพรนะครับปี48องค์นี้ 1,500 นะครับมีผิวประหลอดขึ้นนะครับเพื่อนๆ เสมาเต็มองค์อัลปาก้านะครับหายากนะครับอันนี้เลขสวยมากเลยนะครับ เลข288นะครับใครชอบ ตัวเลข88ให้เฮงรวยๆนะครับอัลปาก้า 2,000 นะครับ ปี57มีนะครับปี57เหรียญข้าวหลามตัดนะครับ สร้างพระมหาเจดีย์นะครับ อันนี้สวยแชมป์เลยนะครับสวยแชมป์เลย 1,000 นะครับองค์นี้ สำหรับวันนี้ลุงโตขอจบเท่านี้ครับเพื่อนๆสอบถามแอดไลน์มานะครับเรื่องการจัดส่งนี้ให้อย่างรวดเร็วเลยนะครับ บางรุ่นรุ่นไหนลดราคาได้ลุงโตก็ลดให้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ